สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า MiraiboG นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือที่สามารถจับ monster ได้มาพร้อมแผนที่ขนาดใหญ่แบบ Open World เลยนั่นเองสามารถทำการสร้างบ้าน craft ของต่างๆได้สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับใครที่ยังไม่มีกิลด์นะครับสามารถเข้ากิลด์ผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นในส่วนของตัวเลขกิลด์ให้นะครับแล้วก็มา search แล้วก็สมัครเข้ากันมาเยอะๆนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราไปดูกันนะครับวิธีการเรียก monster ออกมาเยอะๆนะครับหรือว่าการ summon ออกมาเยอะๆนะครับมีวิธีการทำยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะสอนหา item ต่างๆที่จำเป็นหรืออะไรแบบนี้นั่นเอง โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับนี่ครับก็จะมีในส่วนของตัว มอนนะครับที่เราสามารถเรียกออกมาได้แบบนี้นะครับก็คือเราไม่ต้องทำการ summon แบบตอนที่เราเรียกแบบนี้นะเนี่ยไม่ต้อง summon แบบมาแบบนี้นะครับก็คือถ้า summon ด้วยนะครับรวมตัวที่ออกมาแบบนี้นะครับจะมีทั้งหมด5ตัวนะครับในส่วนของตัวมอนนะก็คือเต็ม limit ตรงนี้เลยนะครับก็คือจะเป็นตัวที่เรา summon ออกมา1ตัวแล้วก็อีก4ตัวนะครับที่ จะเดินตามเราอะไรแบบนี้นะครับอันนี้เผื่อหลายคนไม่รู้นะครับแล้วก็มอนพวกนี้นะครับสามารถเอาไปต่อสู้ได้ด้วยนะครับตอนที่เราไปต่อสู้นะครับเขาจะช่วยโจมตีหรืออะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองไปสาธิตให้ดูก่อนนะครับก่อนที่จะดูวิธีการนะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะไปสู้กับบอสสักตัวหนึ่งหรือ2ตัวนะครับเราไปที่ warp นะครับแล้วก็มามอนแบบไม่ได้ยากจนเกินไปก็คือมาประมาณตรงนี้ warp มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมเก็บนกไปก่อนแล้วกันนะครับให้ใช้ตัวมอน4ตัวนี้นะครับเลเวลก็ยังไม่ได้สูงมากนักนะครับแล้วก็ให้เขาทำการต่อสู้กับบอสนะครับก็คือเราต้องไปสกิดบอสก่อนนะครับ นี่เดี๋ยววิ่งไปสกิดบอสก่อน สกิดบอสเพื่อให้มอนเราทำการโจมตีนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะค่อยๆมาแบบลุมโจมตีนะครับมีเลเวล26 37 26 20นะครับดูนะเนี่ย คือก่อนหน้านี้เขาใช้หนูกระโดดนู่นนี่นั่นกันนะครับแต่ณตอนนี้มันโดน nerf แล้วอันเนี้ยโอเคอยู่นะเห็นปะโจมตีไปเราสามารถยัดพวก skill ทักษะพิเศษใส่ตัว ให้มอนเราได้ด้วยนะครับนะแล้วก็เอามาเล่นแบบนี้นะครับเผื่อหลายคนไม่รู้นะ น่าจะ test กันประมาณนี้ไหมเนี่ยดูดิมันก็โจมตีไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าอาจจะแบบช้านิดนึงนะครับไม่ทันใจแบบพวกตอนที่ใช้หนูกระโดดนะครับหนูกระโดดมันโดน nerf ไปแล้วนะที่ใช้อาวุธอ่ะ อันนั้นมันโหดจริงนะครับแต่ว่าอันเนี้ย ก็สามารถใช้ได้หรือว่าใช้ในส่วนของตัวนี้4ตัวคู่กับบอสสัก1ตัวหรือว่ามอนตัวหลักๆของเราสัก1ตัวนะครับมันก็จะแบบ จบเกมเร็วขึ้นนะครับแบบเนี้ย ใช้ มอนหลักของเรานะครับช่วยโจมตีมันก็จะแบบ จบเร็วขึ้นเห็นปะ เพราะว่ามอนหลักส่วนใหญ่ก็จะเลือกที่เป็นระดับบอสระดับที่มันเลเวลสูงๆระดับโหดๆนะครับเนี่ยดู เนี่ยลุมกันแบบเนี้ยสบายๆ เห็นปะ ประมาณนี้นะครับก็จบแล้ว ทีนี้นะครับเราจะหายังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ฐานของเราก่อนนะครับวิธีการนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสามารถเรียกหรือ summon มอนที่ติดตามตัวเราแบบนี้ยังไงได้บ้างนะครับไม่นับตัวหลักที่เรา summon ออกมาเองนะก็อย่างแรกเลยนะครับไปที่กระเป๋าก่อนแล้วก็มาที่ฟังก์ชันตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็เลื่อนหานะครับมันจะมีในส่วนของตัวนี้นะครับตัวนี้สามารถเลือกในส่วนของตัวอสูรไฟฟ้าหรือว่าธาตุไฟฟ้าตัวสีเหลืองที่บินไปนะครับ craft แค่อันเดียวนะ เรียก5ตัวก็ได้นะครับ craft แค่อันเดียวใช้อสูรไฟฟ้า5ตัวเลยก็ได้นะครับแล้วก็ มีอันนี้อีกนะครับนี่ตัวนี้นะครับก็คือจะใช้ภูตตัวสีดำๆนะที่แบบลอยไปลอยมาอยู่เนาะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับอันนี้นะครับปลอกคอหิมะนุ่มฟูนะครับก็จะเป็นตัวหิมะ ที่ลอยไปลอยมาเนาะก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้เราใช้ประมาณ3อันนี้นะครับส่วนการ craft นะครับให้เรามา craft ที่นี่ แต่เลเวลต้องถึงก่อนนะครับตอนที่ ปลดล็อกนะครับดูด้วยนะว่าปลดล็อกเลเวลไหนเลเวล7นะครับ เลเวล16นะครับ อีกอันหนึ่งก็เลเวล24นะจะปลดล็อกทั้งหมด3อันแล้วก็มาทำการ craft ที่โต๊ะนะครับอันนี้อันที่1นะครับวัสดุก็ใช้ตามนี้เลยนะครับแร่ก็ขุดแร่ที่เป็นสีฟ้าๆนะครับหนังสัตว์หาง่ายนะเส้นใยก็ตัดไม้นะครับปกตินะ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นของภูตราตรีนั่นเองนะผู้ชมครับในส่วนของตัว ภูตราตรีก็คืออันนี้นะครับเราก็ทำการ craft เนาะอันนี้ตีพวกหินที่เป็นก้อนสีฟ้าๆนะครับกับก้อนสีที่มันมีแบบก้อนสีฟ้าติดเล็กๆเล็กๆอะไรแบบนั้นนะครับอันนี้ก็ไปหลอมเฉยๆนะครับไม่ได้ยากเนาะแล้วก็อันนี้นะครับที่ดีขึ้นมาหน่อยเนาะ หิมะนุ่มฟูนะครับใช้เหมือนกันเลยนะครับแค่ใช้จำนวนเยอะขึ้นนะ คือจริงๆอ่ะเราสามารถใช้มอนตัวสีเหลือง4ตัวเลยก็ได้นะครับอย่างเช่นเดี๋ยวผมยังมีหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวหาไฟฟ้าเมื่อกี้เจอตัวหนึ่งนะครับนี่อีกตัวหนึ่ง เนี่ยเราสามารถใช้ไฟฟ้าแบบนี้หมดเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะคือใช้การคราฟแค่อันเดียวนะครับแต่สามารถเรียกออกมาได้แบบนี้เลยก็ประมาณนี้นะครับผมมาใช้ไฟฟ้า2นะครับก็ ทัดมืดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหิมะแล้วมอนแต่ตัวเราสามารถหาได้จากไหนได้บ้างเนี่ยครับถ้าเราไม่รู้จริงๆนะครับมันก็มีวิธีการหาเราไปที่กระเป๋านะครับแล้วก็มาที่หน้าตัวละครที่เป็นมอนนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะหาอสูรไฟฟ้าเรืองแสงนะครับเรากดที่อสูรไฟฟ้าเรืองแสงแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกเป็นจุดสีม่วงๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงนี้ บริเวณตรงนี้นะครับไปหาได้เลยตอนกลางวันนะครับเจอเราก็ว้าไปแล้วก็เดินเดินเดินขึ้นมาจับอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับนะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราจะหาในส่วนของตัว มันจะมีเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยว เราเข้าผิดแล้วนะเราต้องมาตรง ตัวต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวภูตราตรีนะครับ นี่พูดราตรีตัวนี้จะออกมาตอนกลางคืนนะครับดูจุดหานะครับ ดูนะครับหาสถานที่ที่มันเป็นสีม่วงๆนะครับแต่ว่าตอนกลางวันมันจะไม่แสดงนะครับต้องรอให้มันเป็นกลางคืนก่อน นะครับเนี่ยเราปิดฟังก์ชันด้านขวาบนได้นะครับเนี่ยถ้าเป็นกลางคืนแล้วจะมีบอกนะเจอใกล้ๆหมู่บ้านเรานี่แหละที่เราอยู่นะครับตรงนี้นะครับเกาะเดียวกันหาได้ทั้งในส่วนของตัวไฟฟ้านะครับแล้วก็พูดราตรีตอนกลางคืนอะไรแบบนี้นะครับนะไปตอนกลางคืนก็หาได้ทีเดียวเลย ส่วนภูน้ำแข็งนะครับมันจะอยู่ตรงที่เป็นสถานที่ที่เป็นหิมะเนาะ เราก็ไปที่ตัว พูดอนุ่มโฟนะครับนี่ครับหิมะนุ่มโฟตัวนี้นะ เราก็จะหาได้บริเวณตรงนี้นี่ครับสีม่วงๆตัวเนี้ยเต็มไปหมดเลย ก็ลองไปจับดูนะครับเลเวล30กว่าๆตรงนี้นะ แล้วก็เวลาที่เราหามอนแต่ละตัวครับอย่าลืมดู status ด้วยนะ ตัวหน้ามอนนะครับมันจะมี status บอกอยู่นะครับอย่างเช่น ตัวนี้นะครับมันก็จะมีในอันนี้นะครับเนี่ย ถ้าอันนี้เป็นสีทองนะครับอันนี้บวกป้องกัน 20% นะครับหรือถ้าเป็นแบบนี้นะครับการโจมตีบวก 20% ถ้าหาแบบนี้ได้สัก 2-3 ตัวอะไรแบบนี้มันจะโหดขึ้นนะครับถือว่าค่อนข้างโกงเลยทีเดียวนะ เนี่ยมันก็มีให้เราหาลองดู status นะครับแต่ละตัวมันจะมี status ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แนะนำนะครับไม่เอา status ที่มันขึ้นสีแดงนะเป็น status ที่ไม่ดีนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทำการอัพดาวให้มอนเราด้วยนะครับ อย่าลืมอัพดาวด้วยนะครับเพื่อเพิ่ม status นะครับพลังโจมตีอะไรแบบนี้นะ เนี่ยโจมตี300นะครับเนี่ย โจมตี344นะครับเลเวลแค่26นะครับเพราะว่ามี status ที่ดีนะครับนี่เลเวล33นะครับโจมตี316เองเห็นไหมเห็นข้อแตกต่างไหมครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเพิ่ม status ตรงนี้ด้วยนะครับถ้าใช้นะ มาเพิ่มประสิทธิภาพมิล่านะครับเราก็จะมีพวกอสูรไฟฟ้าอะไรแบบนี้ถ้าเราอัพเนี่ย status ดูครับ เป็น300กว่านะแล้วดูผู้ละตีนะครับถ้าเราอัพอีก เนี่ย ตีเกือบ400อ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยว level up อีกstatus ก็เพิ่มอีกนะคิดว่าโหดไหมแล้วมีหลายตัวนะครับหา status ดีๆนะครับมาเล่นแทนหนูกระโดดก็ได้นะใช้นะ ผมว่ามันค่อนข้าง โอเคนะ เซตนี้ สำหรับใครที่แบบอยากจะหามอนวิ่งเป็นเพื่อนนะครับปกติก็ใช้มอนนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองไปตีนู่นนี่นั่นให้ดูอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับเมื่อประจำการครบ4ตัวแล้วนะครับเราใช้ summon อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวดูนะแล้วเราแบบ ทำการล่าพวกบอสอะไรแบบนี้ง่ายนะครับยิ่งเราฟาร์มเลเวลสูงนะก็ยิ่งดีนะครับยิ่งอัพ status ผมยังอัพไม่สุดนะแค่ลองมาทำให้ดูเฉยๆนะครับ เนี่ยทีมแบบนี้นะครับนะ แล้วยิงธนูไปนะครับติดพิษแล้วก็มีมอนที่เป็นพาหนะสายโจมตีด้วยนะครับแล้วก็มอนเรานะครับรวมๆกันนะเนี่ยมันจะล่าได้เหมือนมีเป็นเพื่อนเป็นปาร์ตี้ที่เป็นทีมอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับอาจจะไม่ได้แบบลงเร็วเหมือนหนูกระโดดโหดอะไรขนาดนั้นนะแต่มันก็ช่วยให้เราล่าพวกบอสเลเวลสูงๆได้แบบง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าต้องฟาร์มพวกเลเวลน้องๆมาด้วยนะครับ เนี่ย ดูครับเห็นปะ อันนี้บอสเลเวลประมาณ24นะครับ24ก็จริงนะครับแต่ว่า เลือดหรือว่า HP เขาก็ไม่ได้ลงเร็วอะไรขนาดนั้นท่านผู้ชม เห็นไหม เนี่ยช่วยๆกันลุมครับ แต่ถ้าเลเวลไม่สูงนักก็จะเป็นแบบนี้นะครับเลเวล21ก็ไปก่อนเพื่อนเลย เพราะว่าโดน skill บอสอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับถือว่า ก็ช่วยให้เราได้ล่าบอสได้ง่ายขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับนะ มีคนแบบช่วยลด HP บอสนะครับรอในส่วนของตัวเนี่ย skill cooldown นู่นนี่นั่นนะครับเนี่ยแล้วก็ทำการจับ นะแบบนี้ก็ติด 100% แล้วมั้ง ปึ๊บนี่ครับเลเวลเราสูงด้วยแหละนะครับ ประมาณนี้ จับได้แล้วเห็นไหมeasy นะครับและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเรามีพวกผลไม้ผมมีผลไม้ไหม เนี่ยเราสามารถใช้ เพิ่ม skill ให้ตัวละครเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับนะ ก็ดูนะครับว่า skill เหมาะ กับตัวละครเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่สนใจเกมนี้สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้ากิลด์ผมได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดตัวกิลด์ให้นั่นเองนะครับหวังว่าในคลิปนี้จะมีประโยชน์นะในส่วนของการเสก monster แบบไม่ได้เสกอะไรแบบนี้นั่นเองแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ